มีร้านร้านหนึ่งซึ่งขายบุฟเฟ่ปูดองแค่คนละหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ถามจริง เต็มปากเต็มคำ โอ้
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไข่ดีมาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอ้สัตว์
แบงค์โซ้ยมีคนโซ้ยอย่างนี้ด้วย เราพาทุกคนมาซัดแล้วก็มาโซ้ยกันที่ประเทศ
เกาหลี
ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราพักที่โรงแรมอยู่ย่านฮงแดนะครับแล้วได้ข่าวมาว่าย่านฮงแดเนี่ยมีร้านร้านหนึ่งซึ่งขายบุฟเฟ่ปูดอง
ค่ะ ถามจริงของโปรดดิฉันอีกแล้วครับคุณ
อย่างที่เราเคยกินที่ไทยเนี่ยอาจจะมีหลายร้านแต่ที่นี่คือ original เลยเป็นของที่เกาหลีเลยและที่สำคัญเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาประมาณแค่คนละหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ถามจริง
จริงเผลอที่ไทยยังโหดกว่านี้เลยใครที่จะมานะครับก็ต้องเดินตาม location นิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่ริมถนนนะเดี๋ยวเราเดินตามไปเรื่อยๆนะฮะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับไปวิธีการเดินทางมานะฮะขึ้นรถไฟมาลงที่สถานี hongik นะครับทางออกหนึ่งนะร้านนี้ชื่อร้านว่า hongik gejang นะฮะเป็นร้านขายปูดองแล้วก็กุ้งดองทางเดินมานี่คือไม่ใช่ทางเดินของนักท่องเที่ยวเลยแต่รู้ไหมว่าเป็นร้านที่ดังในหมู่คนไทยมากๆร้านนี้ใครที่มาเกาหลีก็มากินกันนะครับผม มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้นะครับก็ใครที่ชอบกินพวกกุ้งดองปูดองนะฮะ
ดองซีอิ๊วเกาหลี
เออร้านนี้นะน่าจะเป็นร้านเด็ดประจำตัวของทุกคนร้านใหม่เลยเวลามาเกาหลีนะฮะเพราะว่าราคาเขาโอเคมากราคาที่เราเลือกไปนะครับคือ
ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยวอนนะตกประมาณคนละห้าร้อยกว่าบาทหกร้อยประมาณนี้ฮะซึ่งตอนนี้นะของกินมาตระการตามากเอ
เขากินกันแบบนี้เลยใช่ป่ะ
อ กินแบบนี้เลย
โอเคขอชิมน้ำหน่อยได้ไหม
ชิมเลย เป็นยังไงเป็นยังไง
รสชาติเหมือนแบบเหมือนเราได้กลิ่นของทะเลมากกว่า
อ่า
เป็นบ้านเราอ่ะเขาก็จะมีเพิ่มหวานนิดนึงอะพ่อแบงค์ถ้าเป็นของเราบ้านเราก็จะกลบกลิ่นทะเลบ้างแต่อันนี้คือกลิ่นทะเลแบบปูริเย่เลย
อ่า เมื่อก่อนนะฮะร้านนี้นะคนแบบเยอะมากจนต้องต่อคิวเลยนะพอหลังช่วงโควิดมาปุ๊บเขาบอกเงียบมากแล้วเนี่ยที่เรามาเนี่ยมีโต๊ะอยู่ข้างๆแค่โต๊ะเดียว
เออสงสารเนาะ
เออ
คือที่เรามาเนี่ยเราก็ตามรีวิวมาเหมือนกันนะพ่อแบงค์คือก่อนหน้านี้รีวิวมันเยอะมันแยะมันแน่นมากแต่ตอนนี้ก็คือแบบร้านก็คือปิดหลายร้านมาก
ใช่ ลองชิมปูดองซีอิ๊วหน่อยฮะ
เป็นไงคะ
อื มสดมาก
ถามจริง อ๋อกลิ่นมันเหมือนไม่ใช่เลยอ่ะ ขอชิมหน่อยยังไงอ่ะพ่อไม่เชื่อไงเราก็เป็นพวกประเภทแบบไม่เชื่ออะไรง่ายๆแล้วกินให้ผู้เธอดูกันนะจ๊ะนี่เนื้อเนื้อนะ
เป็นยังไงเล่า ยังไงเล่า
อร่อยว่ะอร่อยอะแบบแบบต้องกินคู่กับข้าวเลยทุกคน
แล้วประเด็นคือมันกินได้ไม่อั้นด้วยนะทุกคนบุฟเฟ่คือที่เราสั่งมาในเซตเนี่ยเซต สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วอนเนี่ยเขาจะมีกุ้งมีปูมีซุปเป็นซุปปูมาให้นะครับแล้วก็ไข่ตุ๋นไข่กุ้งอะไรอย่างงี้ของที่เติมไม่ได้อย่างเดียวคือซุปนะครับที่เหลือเติมได้หมดเลย
อืม อืม อืมคุ้มอ่ะอุ๊ยอร่อยอ่ะแบงค์
ข้าวไรซ์เบอร์เลอร์
ไดเบอรี่
นี่ ข้าวนะฮะกุ้ง
เธอมันอร่อยอ่ะ
แกะเปลือกให้แม่กินกุ้งกุ้งดองเกาหลีนะครับ
แกะให้เราเหรอขอบคุณนะ
ใช่
แต่ที่นี่เขาแบบไม่กินน้ำจ้งน้ำจิ้มใดๆเลยนะ
เงี้ยว ว้าวของแม่
นะ
เป็นไง
อุ๊ย กุ้งดีมากเลยอะว้าวอะ
original ป่ะ
กุ้งว้าวเลยอะ
เหรอไหนไหนดูซิดูซิ
โอ้กุ้งดีมากเลยอะ
คือไอ้กุ้งพวกนี้มันเป็นกุ้งที่เขาดองจนมันเกือบจะสุกเหรอหรือยังไง
เขานะเนื้อแบบแน่นมาก
เออเนื้อมันเหมือนเนื้อสุกอะ
เนื้อมันแน่นมากอะ
ใครที่ไม่ชอบกินของดิบคิดว่าน่าจะกินได้นะเนื้อมันเด้งจนเหมือนแบบเนื้อที่สุกแล้วอะ
เป็นไงกุ้ง
อืม
กุ้งดีมากกุ้งแน่นเนื้อพ่อแบงค์เนาะ
อร่อยว่ะ
เธอเธอจ๋าโฟกัสไหมจ๊ะ
เห็นจ้ะ
ฉันนะ
อันนี้ด้วยนะครับเกี่ยข้าวอย่างนี้
นี่เมื่อกี้เอาข้าวใส่ลงไปในกระดองแล้วนะคนเอาข้าวใส่ลงไปในคำเดียวแล้วกันเนาะ
เงียบ
นี่นะคะทุกคนเราจะกินปูไข่ดองเต็มปากเต็มคำ
เป็นไงฮะ
โหแบงค์ไข่ดีมาก มันมากมันมากทุกคนคือมันดีทุกอย่างเนี่ยแบงค์เราไล่กินดีมากเลยอะคือ
ความมันมันไล่มาฮะ
เราไล่กินปูก่อนใช่ไหมเนื้อปูแล้วก็ไปกินกุ้งจบที่ไข่คือโคตรดีเลยอะแบงค์ไข่ดีมาก
หรอโคตรดีเลยใช่ไหม
โอ้ดีมากแบงค์ดีมาก
ใส่ข้าวไปประมาณ หนึ่งคำแล้วก็ขูดมันออกมามันคือมันหรือมันคือไข่
ไม่รู้
ใครรู้คอมเมนต์มาทีนะ
แต่อร่อยมากแต่ชอบมาก
นี่คน
โอ้ ไอเชี่ยมันคือพีคมาก
อร่อยมากบ้าบออันนี้ของใครแม่
อันนี้ของพี่นินลา มันมีไข่ตุ๋นกับไข่กุ้งใช่ไหมแม่เลยมาผสมกันเพราะนินลาชอบกินพวกไข่กุ้งไข่แซลมอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้พี่นินลากินจ้า
ตอนนี้ประชากรนะฮะเหลือน้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราสั่งเพิ่มอีกนะครับ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มพ่อแบงค์
อุ้ยตรงนั้นเดือดแล้วตรงนั้นเดือดแล้ว
เดือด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 แม่เอาช้อนมาเอาช้อนก่อนไม่ทำให้
ซุปปูนะฮะปูมาเป็นตัวอย่างนี้เลยยกให้ดูไม่ อืมถ้าอากาศหนาวๆนะ
ดีเลยเนาะ
ดีเลยโหเผ็ดด้วยอ่ะ
พ่อแม่แกะแกะปูกินไหม
ร้อนหายร้อนก่อนระหว่างรอหายร้อนนะครับ
แม่ก็โซโล่กันนะคะทุกคน
เราก็มาโซโล่กันต่อนะฮะ
ใครมาเกาหลีก็แวะมากินร้านนี้ด้วยนะเธอเช็คอินนะ ตอนนี้คือคนไม่เยอะด้วย
คนไม่เยอะแบบไม่เยอะเลยแบบไม่ต้องต่อคิวใดๆไม่เหมือนสมัยก่อนคนเขาบอกสมัยก่อนนี่ต่อคิวยาวเลย อะไรแบบพูดเลย
เขาเปิดร้านตอนสิบเอ็ดโมงอะก็คือไอ้ว่าตอนสิบเอ็ดโมงคือคนมารอแล้วนะเพราะว่าเขารอกินข้าวเที่ยงพร้อมข้าวเที่ยงไงพ่อ
หืม ปูอร่อยมาก
ที่สุดรักเขา
กินทิ้งกินขว้างอ่ะกินแหลกกินลานกินบ้ากินบอ
ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
จิ
เครื่องเคียงเนี่ยเขาจะมีให้ตักไม่อั้นเหมือนกันนะจะมีกิมจิมีผักต่างๆนะครับ
ใช่ มีซุปด้วยนะพ่อ
ในเซตที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะมีไข่ตุ๋นมีไข่อะไรอีกเยอะแยะมากมายเรียกว่าคุ้มอ่ะพูดง่ายๆคืออิ่มอ่ะ
คือตอนแรกเห็นสีใช่ป่ะคือสีมันดูแบบ
ดูจืดใช่ไหม
โอ้มันดูจืดมันดูแบบไม่ว้าวอ่ะพอกัดเข้าไปเท่านั้นแหละลองกรี๊ดเลยจ้ะ
เจ้าปูน้อยคอยรัก โอ้ my god น้ำในตัวปูไหลออกมา
โอ้ พุ่งไปเลยฮับฮับ
โอ้ อ่า
แต่ปูเดี๋ยวเขาให้พอดีคำนะพ่อนะถ้าตัวใหญ่เราก็จะอิ่มเร็วแบบมันไม่ได้ปูไซส์เล็กอะปูอะมันปูไซส์กลางอะ
ใช่แบบ นี่นะจ๊ะ ปูจากซุปปู อืมน้ำกระเด็นไปทางกล้องอ่ะ
ไม่เหรอ เหรอ ถูกใจไหม
กินเพลินนะ
คือแบงค์อะจะเป็นคนที่พี่ไม่ค่อยได้กินอะไรพวกนี้เยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อย
แบงค์ไม่ค่อยกินเลยทุกคนน้อยมากคือเวลาไอซื้อมาก็คือกินคนเดียวแต่นี่ยังไม่หยุดกินเลยอะ
อืมอร่อยมากในตัวปูในน้ำซุปอ่ะมันก็จะมีตัวเป็นไข่ของมันแล้วก็เป็นมันของมันใช่ไหมเราก็ตักข้าวเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะซึ่งมันจะมีน้ำซุปอยู่ซุปมันปูแหละพูดง่ายๆคลุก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 นิดนึง
เนาะ
โอ้ว้าว อืม อืม
ของไอซ์ค่ะหน้าตาจะไม่ได้สวยมากแต่นี่ค่ะคุณ
อืม
ไข่ปู
เออ
เฮ้ยไข่ปูคือดีมากว่ะ ไม่ผิดหวังเลย
อืม
มันเนาะ
มัน
ตัวเนื้อดีตัวกุ้งดีแต่บางที่เนี่ยไอตัวกระดองอ่ะพ่อแบงค์
อ่า
ทุกที่เลยนะแทบทุกที่นะมันจะมีความแหลมแหลมกลิ่นอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
ที่มันไม่ work เหรอ
เออ
แต่ในที่นี่เป็นไง
มันนัวไปหมดเลยมันอร่อยไปหมดเลยอ่ะ
เขาอาจจะเป็นวิธีดองที่ถูกต้อง
แต่ขึ้นชื่อว่าร้านปูดองอ่ะพ่อเราก็ต้องศึกษามาดีแล้วไหม
ใช่นี่ อือหือกุ้งแม่งคือที่สุดทุกคน
ใครที่ดูคลิปเราอยู่ตอนนี้นะยอมรับมาซะดีๆว่าคุณดูคลิปเราไปแล้วกินอะไรด้วยไปคนใช่ไหมก็จะชอบบอกว่าหนูดูคลิปพี่ไอซ์อ่ะพร้อมไปกับกินข้าวพร้อมกันเลยหนูดูคลิปพี่ไอซ์แล้วก็แบบต้องหาขนมปังกินเลยอ่ะคือแบบ
กินข้าวไปด้วยกันเนาะ
เออเล่าให้ฟังหน่อย
กินข้าวไปด้วยกันตอนเย็นเดินไปกินทุกวันได้ไหมร้านเนี้ย
ใช่ เซตสองมาแล้วคุณรออะไรอ่ะจัดแน่ทุกคนมาต่อที่ปูโหทุกคนควันคุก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 มากอ่า อร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อย ปักเอ้ย
มันอร่อยเหลือเกินเพลิดเพลินเจริญใจ
ปูต้มก็ดีมาก การที่เราที่เราได้กินปูอ่ะแล้วเราได้เคี้ยวทั้งเปลือกแม่งอย่างใช่อ่ะ เป็นทางของเรามาก แบบเรียกว่าแบบตัดเลี่ยนนิดนึงเติมไข่หน่อยจ้ะ แนะนำนะใครมาเกาหลีนะอย่าลืมมาร้านนี้ด้วยนะ
คุณได้เงินจากร้านนี้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะฉันเสียเงินให้กับเขาค่ะร้านทุกร้านนะคะที่ฉันเสียเงินไปทานทุกร้านนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่อร่อยจริงๆเราไม่มากินนะฮะยกเว้นว่าเขาจะจ่ายตังค์แฮม
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะต้องทำอาหารกินเนาะปากท้องนะทุกคนถูกใจมากถูกมากประทับมาก
สงสารนะแม่
ผ่านใครคะ
สงสารคนดู <laughs> อยากกินไหมครับเอากินไปฮะ
รับเต็มๆเลยค่ะ
อร่อยมากคนไม่กินอย่างฉันน่ะถอดถุงมือแล้วเพราะทำไม
<laughs> ไม่ถนัดหรอ
ไม่ถนัด
<laughs>
จะมาห่วงมือเลอะเฮ้ยไม่ได้กินปูต้องใช้มือเนี่ยแหละสัมผัสเราเนี่ยแหละ ปะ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 เรียบร้อยแล้วนะสำหรับร้าน hongik gejang นะฮะผมเป็นยังไงบ้างแม่
ค่ะ โหอยากบอกทุกคนเลยนะคะว่าต้องมาร้านนี้นะและที่สำคัญสำหรับไอซ์นะไอซ์ชอบปูมากๆแล้วยิ่งเป็นกระดองปูอย่างที่เคยบอกไปในคลิปว่าเฮ้ยบางร้านรู้สึกว่าแบบกลิ่นเอ๊ะกลิ่นเอ๊ะไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยทุกคนแล้วมันได้ความมันของ
อ่า มันปู
เออมันปูในกระดองคือมันดีมากอ่ะ
แล้วที่สำคัญนะทุกคนเมื่อกี้เช็คบิลมาให้ทายเท่าไหร่
เออหนึ่งพันห้าร้อยบาทไทยพ่อแบงค์
เออ ซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไทยเนี่ยมีของพี่นิลาอีกหนึ่งคนด้วยนะ แล้วราคาที่เรากินไปเมื่อกี้เป็นบุฟเฟ่ด้วย
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้จำกัดเวลานะไม่รู้ว่าจำกัดหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้มาเร่งเราเขาปล่อยให้เรานั่งกินนั่งสั่งไปได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่อั้นเลย ราคานี้เรียกว่าคุ้มมากๆ มานั่งกินกัน
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะมาเที่ยวเกาหลีนะแล้วอยากทานอาหารเฮ้ยรสชาติคล้ายๆรสบ้านเราแต่ยังไม่สุดแต่อย่างน้อยมันก็แก้ขัดแทนกันได้แหละทุกคนเพราะฉะนั้นแนะนำมาร้านนี้เลยมาด้วยนะแล้วก็ใครที่มาร้านนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเรานะพ่อแบงค์ว่าเฮ้ยร้านนี้อ่ะควรจะสั่งอะไรร้านนี้เขาปิดกี่โมงหรือถ้าใครมีความรู้กับร้านนี้มากกว่าพวกเราก็แนะนำพวกเราที
ใช่ และที่สำคัญนะฮะใครที่มากินร้านนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ยังสู้ร้านนี้ไม่ได้ มีร้านในใจคุณที่เป็นปูดองกับกุ้งดองเกาหลีนะฮะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็ดกว่าร้านนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รบกวนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปทีนะครับผม
เออจะได้เป็นแนวทางให้กับสมาชิก icebank Diary ตามรอยของกินนะพ่อแบงค์เนาะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามรายการ ไอซัดแบงค์โซ อี พี ต่อไปด้วย อี พี นี้จบแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันร้านหน้าร้านถัดไปจ้า บ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย